อ่ะพี่กัฟค่ะวันนี้อัปเดตความหล่อหน่อยค่ะทำไมวันนี้ตัดผมมาวันนี้
จ้า
อ๋อก็มีความร้อนเป็นเหตุด้วย
เลยครับ อ่า
ครับผม อาจจะด้วยความที่แบบเราไว้ผมยาวมาระยะหนึ่งแล้วประมาณปีกว่าๆแล้วครับผม เราก็เลยมีโอกาสไปตัดแล้วกันครับ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย
รู้สึกเสียดายไหมไว้มานาน
เดี๋ยวมันก็ยาวใหม่ครับ แต่ก็แอบแอบไม่ชินแล้วกันครับผมมันเป็นความไม่ชินแล้วกันเพราะว่าเราก็ไว้ผมยาวมาเป็นปีเนาะมันก็จะมีความแบบโล่งๆแปลกๆแต่ก็ดีครับผมเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
พอตัดออกมาเสียงจาก เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
<laughs> พี่ๆก็แบบแซวตั้งแต่เจอกันแล้วตั้งแต่เจอหน้าวันนี้ตั้งแต่ลงรถมาก็คือแซวเรื่องผมก่อนเลยก็น่ารักน่ารักดีครับ
แต่ก็โล่งดี
แต่ก็เป็นทรงที่เคยตัดใช่ไหมคะทรงนี้
ใช่ ใช่จริงๆก็เป็นทรงทรงเดิมก่อนที่จะไว้ยาวแหละครับผมแต่แค่พี่ๆแฟนคลับอาจจะชินกับผมยาวไปเพราะเราไว้มาสักพักหนึ่งด้วยแม้แต่ตัวเราเองเราก็ยังชินกับผมยาวอยู่เลย
แต่ แต่พอตัดรอบนี้จะไว้ยาวต่อไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับขอดูก่อน
<laughs> อ่าถามหน่อยดีกว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับฮ่องกงด้วยครับ
คนไทยคนแรก
อ่าใช่ครับผม
คนรู้สึกยังไงบ้างคะเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ขึ้นไปร้องเพลงนะตรงนั้น
โอ้ดีใจมากดีใจมากครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเป็นคนไทยในนามคนไทยคนแรกด้วยแล้วก็เป็นเวทีที่เราได้ขึ้นกับศิลปินที่เขามีความเป็น global จริงๆครับผมก็คือพี่ชานซอง ทู พี เอ็ม ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆและเป็นเกียรติมากๆแล้วก็คิดว่าจะเก็บประสบการณ์เนี้ยเป็นแบบประสบการณ์ที่แบบที่ดีมากๆในชีวิตเลย
บรรยากาศภายในงานวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีครับทุกๆคนก็คือเหมือนเอาจริงๆมันเป็น challenge ของเราด้วยเพราะว่าอย่างพี่ๆที่ไปร่วมงานดูในวันนั้นน่ะพี่ๆส่วนใหญ่ไม่ใช่แฟนคลับเราใช่เพราะพี่ๆแฟนคลับส่วนใหญ่เขาก็ตั้งใจจะไปดูพลุหรือตั้งใจจะไปทำกิจกรรมกับครอบครัวครับผมเราก็รู้สึก challenge ตัวเองแล้วกันครับผมที่จะต้องนำเพลงตัวเองไปร้องให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเขาจอยตามทุกๆคนก็คือจอยตามด้วยหมดเลยก็คือขอบคุณทุกคนมากๆน่ารักมากๆเลยครับ
ตื่นเต้นไหมคะตอนอยู่บนเวทีแล้วทุกคนจอยกับเราอะไรเงี้ยในเพลงที่เราร้องอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับผมด้วยความที่มันเป็นต่างประเทศด้วยไงครับผมแล้วเราก็อาจจะเคยมีประสบการณ์แค่กับพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นที่เป็นแฟนคลับเราแต่กับพี่ๆที่แบบเขาเป็นประชาชนคนทั่วไปอย่างเงี้ยเราไม่เคยจะมีโอกาสได้ต้องมาร้องให้เพลงให้พี่ๆเขาฟังก็ไม่คิดว่าพี่ๆเขาจะจอยไปกับเราเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ
ประมาณห้าเพลงครับผมแต่ก็มีเพลงเอ่อภาษาญี่ปุ่นไปฝากพี่ๆเขาด้วยเขาน่าจะจอยกันตรงที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ
ฝึกยากไหมครับพอเราต้องฝึกร้องเพลงญี่ปุ่นเพื่อไปเอาใจคนต่างประเทศ
ยากครับ ยากยากยากมากเพราะว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ภาษาเราด้วยแล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าปากด้วยแต่ดีที่ว่าเพลงที่เราเอาไปร้องเนี่ยมันเป็นเพลงที่ผมเอ่อฟังอยู่ประจำอยู่แล้วมันเลยอาจจะเข้าปากง่ายนิดนึง
อ่า เพลงอะไรนะคะเพลงอะไรนะ
ครับ เพลงมัตสึริครับผม
สักหนึ่งได้ไหมครับ
<laughs> เอาตอนนี้แล้วจะดีแล้วไม่ไม่ไม่ได้ครับครับ
ได้ไหม <laughs>
เขินเขินเขิน
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจคนไทยคนแรก
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับผมดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆด้วยครับ
อย่างนี้พอไปไปที่นั่นแล้วรู้สึกว่าอยากไปมีคอนเสิร์ตของตัวเองที่นั่นเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อถ้าเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบก็อยากมีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นก็คือน่ารักอยู่แล้วเราก็อยากจะมีโอกาสไปจัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบสักครั้งหนึ่งเพราะที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสไปแค่ในนามรูปแบบของ fan meeting แค่นั้นถ้าเกิดได้จัดแบบเป็นสเกลคอนเสิร์ตเลยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เดือดแล้วก็น่าจะสนุกดีครับ
ในช่วงนี้ก็มีงานเพลงเนาะเดี๋ยวอีกสองวันก็จะปล่อยเพลงซิงเกิลละ
ใช่ครับผม ก็
With You ใช่ไหม
ใช่ With You ครับผมก็เพิ่งปล่อยปล่อยเอ่อชื่อเอ่อคนมาร่วม featuring ไปครับผมก็คือพี่ท็อป
ค่ะ
Lazyloxy ครับผมก็นั่นแหละครับก็จะเป็นสไตล์เพลงป๊อปป๊อปมีแรปปนด้วยก็จะเป็นความเกี่ยวกับเรื่องของฉันคิดถึงเธอเธอคิดถึงฉันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นป๊อปป๊อปน่ารักน่ารัก
อ๋อ พอเขามา featuring กับเราแล้วเป็นยังไงบ้างความสนุกในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
สนุกครับผมเพราะจริงๆถ้าเกิดทุกคนติดตามพี่ท็อปเนี่ยก็จะเห็นพี่ท็อปในมุมแบบเศร้าๆหรือว่าจะเป็นมุมแบบ เออเพลงเดือดๆโหดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นพี่ป๊อปในเอ้ยพี่ท็อปในมุมเพลงป๊อปเพลงป๊อปที่เป็นเพลงรักมากเท่าไหร่ครับผมก็นี่ก็ทุกคนก็จะได้เห็น feel ใหม่ๆของทั้งผมแล้วก็พี่ท็อปด้วย
ทำไมถึงเลือกพี่ท็อปอะคะ
ผมรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะจริงๆผมทำเพลงนี้ออกมาเสร็จอ่ะผมอัดเอ่อท่อนของผมเสร็จแล้วทั้งร้องทั้งแรปเสร็จหมดแล้วแต่ว่ามันยังเหลืออีก verse หนึ่งซึ่งเราก็นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆเราก็นั่งคิดว่าเอ๊ะจะเอาใครมา feat ดีนะแต่พอนึกไปนึกมาเอ๊ะเป็นพี่ท็อปละกันเพราะว่าพี่ท็อปเนี่ยเป็นศิลปินที่เขาแรปสายแบบ melodic ครับผมก็คือแรปแบบแรปด้วยร้องด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับเพลงป๊อปที่แบบเป็นเพลงรักอย่างนี้ดีก็เลยเชิญพี่เขามาพี่เขาพอได้ฟัง beat เขาเออชอบก็เลยมาทำด้วยกันครับผม
ถือว่าเพลงนี้ สื่อสารกับเราโดยตรงเลยไหมคะ
สื่อสาร
มันมันแบบว่าตรงโจทย์กับเราโดยตรงเลยไหมคะโดยเนื้อหาเพลง
อ๋อตรงโจทย์ไหมก็เป็นก็เป็นแนวใหม่ๆของเราแล้วกันเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยทำเพลงรักแล้วก็ไม่เคยทำเพลงป๊อปด้วยครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกก็ท้าทายแล้วก็สนุกดีครับผม
ส่วนเรื่องเอ็ม
เพราะว่ามี
วี เป็นไงบ้างคะ เอ็ม วี
เอ็ม วี ถ่ายเสร็จแล้วครับผมตอนนี้
เล่นเองด้วยไหมคะ
เล่นเองด้วยครับผมแล้วก็จะปล่อยที่สามสิบเอ็ดนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยตอนนี้ก็เห็นทุกคนเดาๆกันว่านางเอก เอ็ม วี คือใครอะไรอย่างเงี้ยก็
ตอนนี้ก็ยังไม่บอกไม่ได้ต้องรอดู
ยังบอกไม่ได้ครับผม
ซึ่งก็จะเห็นเราแรปด้วย
เห็นครับมีมีแรปด้วยแต่ว่าที่ปล่อยไปก็อาจจะเป็นแค่ช่วงท่อนฮุกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ใน part verse ก็จะมีผมแรปด้วย
พอ featuring กันแบบนี้คาดหวังอย่างไรบ้างคะ
คาดหวังยังไงเหรอครับก็เอ่อปล่อยให้เพลงมันทำงานของมันไปแล้วกันครับผมเราแค่รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ใน part ศิลปินของเรา ได้เต็มที่แล้วแล้วก็ให้เพลงมาทำงานต่อไปว่าจะถูกใจคนดูหรือว่าถูกใจคนฟังมากแค่ไหนแล้วกันครับ
ขอสอนย่อนางเอก เอ็ม วี ได้ไหมคะ
บอกไปน่าจะรู้เลยอะครับเพราะผมเห็นแบบพี่ๆหลาย
อักษรย่อ อ่า
ๆ คนเขาก็เดาๆกัน
แสดงว่ามีเดาถูกด้วย
ในในทวิต
มีคน spoil ออกมา
ใช่ไหมคะ
ก็มีบ้างที่เดาถูกอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่บอกว่าคนไหนครับ
แล้ว ก็ให้ลุ้นทีเดียว
เออ
สามสิบเอ็ด นี้เลย
ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่
เหมือนตอนนี้ก็คือเอาดีทั้งละครด้วยเอาดีในเรื่องของงานเพลงด้วย
ใช่ครับผมก็ทำคู่ๆกันไปครับผม
อย่างงานละครก็ปังมากตอนนี้กับบทคุณชายโพเน่หลายคนแบบชื่นชอบมาก
โอ้ขอบคุณมากครับใช่ครับ
จริงๆพอเราเล่นเรื่องนี้วันก่อนที่เพิ่งมีมี meeting คอนเสิร์ตอะไรใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างแบบแฟนๆมาแบบถล่มทลายเลย
อ่าใช่ครับเพิ่งมี fan con ไป โอ้ดีครับทุกคนก็คือเหมือนมาช่วยกันส่งท้ายครับผมมาร่วมส่งสับร่วมประสบการณ์ดีๆร่วมกันแล้วกันครับผมในการส่งท้ายตัวละครคืนสู่นเอ่อนวนิยายไปก็ขอบคุณทุกคนมากน่ารักมาก แล้วก็สนุกมากๆวันนั้นสนุกมาก
จริงๆตัวเราชื่นชอบตัวละครตัวนี้ยังไงดีกว่า เพราะหลายคนก็ชอบมาก ทั้งคู่เรากับคู่ของน้องจีน่าอะไรอย่างเงี้ย
ผม ใช่ครับผมรู้สึกว่าตัวละครคุณภูทะเนศเนี่ยเขามีความมีมิติค่อนข้างเยอะที่แตกต่างจากตัวเราแล้วกันสำหรับเราเราก็จะมีความแบบเป็นเด็กผู้ชายค่อนข้างจ๋าเลยแต่นี่พอมาเป็นคุณภูทะเนศเนี่ยเขาก็ต้องมีความเป็นคุณชายและนอกจากนั้นเขาเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละ part อยู่ขึ้นอยู่ว่าณช่วงเวลานั้นเขาอยู่กับใครถ้าอยู่กับครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ เป็นเด็กลูกเป็นน้องน้อยอะไรเงี้ยเป็นลูกเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งแต่ว่าพอไปอยู่กับตัวนางเอกเนี่ยเขาจะมีความแบบขี้เก๊กแต่พออยู่ใน part ออฟฟิศอยู่กับลูกน้องเนี่ยก็จะมีความแบบ เป็นหัวหน้าขึ้นมาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะ challenge เราก็ขอบคุณตัวละครคุณธเนศมากที่ทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาความสามารถทางด้านการแสดงด้วยแล้วกันครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาอยากจะเข้าไปเป็นสะใภ้วังจุฑาเทพเพราะเราเลย
จริง
<laughs> ก็ดีครับแต่วังน่าจะแตกครับผม วังไม่พอครับผมไม่ใช่ว่าผมคนเดียวเพราะเราเรายังมีพี่น้องอีกสี่คนด้วยน่าจะแถวแบบโอ้ล้นครับผม
ๆแต่ได้เห็นเอฟ
ถ้าให้
ซี ละครเยอะมากเป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซีละคร
ดีใจครับดีใจที่ทุกคนให้การตอบรับดีมาก เพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนทราบกันคือ เราเป็นภาคต่อจากจุฑาเทพด้วย เราก็ค่อนข้างมีความกดดันกันมาก ๆ เลยว่าจะทำสามารถทำออกมาได้ ถูกใจเท่ากับพี่ๆในจุฑาเทพรุ่นแรกหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายก็พี่ๆทุกคนให้การตอบรับแล้วก็ให้ให้โอกาสพวกเราดีกันมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ
รู้สึกไงที่แบบห้างผู้ชาย fever ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีใจดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างน้องหลาย ๆ คนอย่างน้องเทศหรือว่าน้องไมกี้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องแรกของน้องด้วยแล้วน้องเขาสามารถโชว์ศักยภาพตัวเองออกมาได้ขนาดนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับน้องๆมากๆแล้วดีใจมากๆกับทุกคนจริง
ถ้าถ้าให้เทียบในบรรดาพี่น้องในวังจุฑาเทพรวมเราด้วยใครหล่อสุด
ๆโอ้ย
โอ้โห
คนอื่นไม่อยู่ก็ ก็ต้องขุดอ่ะใครใครใคร
อ๋อ อ๋อโอเค
อ้าวเนี่ยคุณชายรณจักร คุณชายรณจักร <laughs>
มีใครอีก
อ้าว แล้วมาโผล่นี่ได้ไงอ่ะ
เขาไม่แอบฟังเราหรือเปล่า
ไม่มาถามว่าใครหล่อสุดแล้วเทพโผล่มาเลยยังไงบ้างคะ
เหมือนมีคนปล่อยคิว เอ้ยงั้นผมก็ต้องบอกคุณรณจักรครับผมรณจักรหล่อสุดแล้วกัน
เออ
ให้รณจักร กินรณจักรมา ครับผม
อีกสองตอนจบแล้วยังไงคะ
ครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามพรชีวันกันด้วยนะครับผมอีกสองตอนนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้ถึงบทสรุปแล้วก็จะได้ส่งตัวละครคืนกลับสู่นิยายจริงๆแล้วยังไงก็ฝากทุกคนไปเป็นกำลังใจให้กับพี่ก้าวแล้วก็น้องพีพีด้วยนะครับผมในพรชีวันนะครับสองตอนสุดท้ายครับผม
อ่ะ อยากให้ฝากเพลงหน่อยค่ะ ฝากเพลงสองวัน
โอเคแล้วก็ขอฝากเพลง With You นะครับผมเอ่อเป็น GulfKanawut featuring กับ Lazy Loxy นะครับก็เป็นเพลงป๊อปๆน่ารักน่ารักนะครับใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถไปรอฟังกันได้นะครับผมในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับผมปล่อย เอ็ม วี แล้วนะครับที่ช่องทาง GulfKanawut และเพลงปล่อยที่ช่องทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
โอเคค่
โอเคค่
ขอบคุณ
ะขอ insert ก่อนน
ะ
มากครับได้ครับ
ะ
ค่ะเข้ามา